เนี่ยครับผมมีกุ้งมีกั้งนะครับผมตัวละ หนึ่งพัน ตัวละ พันห้าร้อย สองพัน สองพัน กว่าๆก็มีทุกคน เต็มๆครับผมสวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนแปลงนามนะครับผมกำลังจะเดินไปถนนเยาวราชนะครับผมคลิปนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตภาพบรรยากาศการท่องเที่ยวนะครับผมซึ่งผมไม่ได้มาอัปเดตนานละทุกคนเนาะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่นะครับผมปีใหม่แล้วก็อยากจะมาอัปเดตภาพบรรยากาศนะครับผมว่าถนนเยาวราชนี้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะอยู่ไหมนะครับผมต้องบอกเลยว่าแน่นตั้งแต่ถนนแปลงนามเลยทุกคน
C'est pas ça qu'il avait.
นี่ครับแน่นตั้งแต่ถนนแปลงนามเลยสุดๆครับผมช่วงนี้เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวไทยเยอะครับเยาวราชก็ถือว่าเป็นสตรีทฟู้ดที่อ่าดังไกลไปทั่วโลกนะครับผม
ไม่ยืนออกันเต็มไปหมดเลย
ถึงแล้วนี่คือถนนเยาวราชนะครับผมล่าสุดนี่คือแบบคึกคักมากๆเลยนะครับผมแน่นแน่นบอกเลย
But does it work for anything?
เอาถึงไหมไม่เอาแล้วลูกเต้าหู้แม่กูนะกูซื้อมาให้แล้วหนูซื้อมาให้แล้วลูกเต้าหู้ไม่มีเอาไหนวะ
ผมเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เยาวราชปังมากล่าสุด ถ้าเป็นแบบย่านที่มีแบบอาหารเยอะในกรุงเทพนี่ผมว่าเยาวราชนะ เยาวราชแล้วก็ อ่าแถวๆไหนนะ ลืมแล้ว บรรทัดทอง เออ บรรทัดทองทุกคน แล้วก็บรรทัดทองผมไม่ได้ไปอัปเดตนานแล้วนะ เดี๋ยวหาโอกาสไปก่อนนะครับผม ผมว่าแต่แต่ที่นี่มันเดินง่ายกว่าทุกคน เดินง่ายกว่านะครับผม ถึงคนจะเยอะแต่ มัน ยังไงอ่ะ มันเดินง่ายกว่านะครับผม นี่ครับ แน่นๆเลยครับผม เยาวราชแทบแตกวันนี้ วันปีใหม่ครับ
Dalej? Na zupie pieprznej tutaj byliśmy, tak. เอาเบอร์โทรไว้ใช่ไหม มะนาวจอเนี้ย Zobaczcie, nie da się. Zobaczcie, ja tutaj nie mam tu przejść.
จุดนี้เป็นร้านหมึกย่างนะครับผม คนก็จะเยอะหน่อยนะครับ ต่อคิวกัน เพื่อที่จะ
Jak my mamy tutaj przejść?
ไปจองคิวน่าจะมีน่าจะมีการจองคิวกันข้างหน้านะครับผม
Gęby. Chodź.
ได้เลยดีได้เลยจ้ายังไม่ตัดแต่ด้านนี้ได้เลยจ้า เก้าเก้าแล้ว
คือแบบแน่นมากทุกคน เมื่อกี้เนี่ยแทบเดินไม่ได้นะครับผม สุดๆเลย ผู้คนต่อแถวกัน อ่ารอคิวนะครับ
Nie ryzykujemy z owocami morza na Chinatown, nie? Tutaj po drugiej stronie ulicy też blokują.
โอ้โฮ นะครับตอนนี้ผมเดินเข้ามาอีกซอยหนึ่งนะครับผมซอยนี้เป็นซอยที่แบบมีร้านอาหารแล้วก็แบบ เอ่อ ร้านขายพวกน้ำปั่นผลไม้นะครับผมซึ่งเป็นซอยที่เขาปิดเลยปิดไม่ให้แบบรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์เข้ามาเลยนะครับผมช่วงเวลาตอนกลางคืน นี่ครับนี่คืออาหารทะเลครับผม กุ้ง ปลาถึงทุกคนกุ้ง นะครับผมมีกุ้งมีกั้งนะครับผมตัวละ หนึ่งพัน ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สองพัน กว่าๆก็มีทุกคน เต็มๆครับผม น่ากินมาก นี่คือกั้งครับ ร้านนี้ก็เหมือนกันครับผมแต่ร้านนี้มี มีปลาทุกคนมีปลา มีปลา มีกุ้ง มีหอย นี่ครับผม สุดมากที่นี่คือแบบ ต่างชาติรอนั่งทานอาหารเลยนะครับผม มาถึงจุดนี้ก็จะสุดแล้วทุกคน ทุกคนจุดนี้แน่นเลยครับผม ทุกคนจุดนี้ก็จะเป็นถนนแปลงนามเหมือนเดิมแล้วนะครับผมเดินกลับมาถึงจุดเดิมแล้ว ซอยนี้ก็ยังมีแบบรถวิ่งได้อยู่นะครับผมเขาไม่ได้แบบปิดเลย แต่รถก็จะติดหน่อยนะครับผมเพราะว่าคนมาเที่ยวก็เยอะ โอเค ทุกคนก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมวันนี้มาอัปเดตภาพบรรยากาศอยู่ที่ ถนนเยาวราชนะครับผมซึ่ง ก็เป็นช่วงปีใหม่เนาะปีใหม่แล้วทุกคนนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวเยอะมากๆนะครับผม สุดๆเลย โอเคครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับ